สวัสดีค่ะ MAEYAGO นะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับผลไม้สีเหลืองๆอันนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เอามาแนะนำนะคะ เป็นผลไม้ที่มีชื่อว่าปีแป๋นะคะ ปีแป๋นี่คือปกติแล้วเป็นผลไม้พื้นบ้านในประเทศญี่ปุ่นนะคะ กับประเทศจีน แต่ว่าที่สเปนก็มีนะคะ ก็ไม่ทราบว่ามันเข้ามาตอนไหนนะคะ แต่ว่าที่สเปนนี่ก็มีเยอะพอสมควรค่ะ ช่วง ช่วงนี้จะมีเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกปีแป สีเหลืองรูปไข่นะคะ ผิวเปลือกนี่จะบางๆนะคะ เนื้อข้างในนี่คือฉ่ำน้ำมากเลยนะคะเพื่อนๆ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานเล็กน้อยค่ะ มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า Pipa ก็คนไทยเราก็ออกเพี้ยนเป็นว่าปีแปะปีแปะนะคะ ก็เลยเรียกปีแปะนะคะ มีสรรพคุณเยอะเลยนะคะ ลูกอันนี้ทำแยมก็ได้นะคะ ทานสดนี่ยิ่งจะอร่อยมากเลยค่ะ ประโยชน์ของปีแปะนี่คือมีเยอะมากมายเลยนะคะ ใน ในตำราจีน โดยเฉพาะเป็นยาแก้ไอค่ะ ก็อย่างที่คนไทยเรารู้ๆกันนะคะ ชวนป่วยปีแปะกอก็มีส่วนผสมของผลไม้อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาปอกให้ดูข้างในนะคะ ดูค่ะ เปลือกจะล่อนออกง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วค่ะ ดูเนื้อฉ่ำนะคะ ปอกง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ มันล่อนออก ดูเนื้อข้างในนะคะ ผ่าให้ดูค่ะ เม็ดก็จะเยอะนะคะข้างใน นี่ค่ะ ดูเนื้อค่ะ สีทอง สวยสด น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปอกให้ดูอีกลูกหนึ่งค่ะ เปลือกมันนี่ร่อนง่ายนะคะ ถ้ามันสุกแบบเต็มที่ ลูกไหนที่ว่ามันยังสุกไม่เต็มที่เท่าไหร่ เปลือกมันร่อนออกยากนิดนึงค่ะ แต่แบบนี้คือร่อนแล้วผิว ผิวจะสวยด้วยค่ะ ดูน่ากินมากเลย หวานมากนะคะ มีเปรี้ยวนิดๆ แต่ก็อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ สีสวยหน้าตาน่ากินมาก เม็ดเขาก็บอกว่ามีรสชาติจะคล้ายๆอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนตัวคือยังไม่เคยกินเม็ดมันนะคะ อืม สีทองสวยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ